ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์นะครับ Math by คุณครูบรพิษวงมั่น วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลนะครับ ซึ่งในเรื่องของการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลเราจะเรียน สาม เรื่องนะครับ คือ หนึ่ง นะครับ การหาควอไทล์นะครับ สอง เดไซน์ สาม เปอร์เซนไทล์นะครับ ซึ่งในเรื่องของการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลนะครับ มันก็คือเป็นการแบ่งหาตำแหน่งข้อมูลณตำแหน่งที่เขากำหนดให้นะครับนะซึ่งเช่นควอไทล์อย่างนี้นะครับ ควอไทล์นะครับ ครูจะให้นะครับข้อมูลเนี่ยเหมือนเส้นจำนวนตรงนี้นะครับนะก็คือการแบ่งข้อมูลออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะครับ เพราะงั้นสี่ส่วนว่าส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม ส่วนที่สี่นะครับ เพราะงั้นตำแหน่งที่เกิดขึ้นคือตำแหน่งตรงนี้เลยก็คือตำแหน่งแรกคือ คิว หนึ่ง ตำแหน่งที่สองคือ คิว สอง และตำแหน่งที่สามคือ คิว สาม นะครับ และก็ในทำนองเดียวกันนะครับ การหาเดไซน์นะครับ ก็คือการแบ่งข้อมูลออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกันนะครับ นะและก็เปอร์เซนไทล์นะครับ ก็คือการแบ่งข้อมูลเนี่ยนะครับ ออกเป็น หนึ่งร้อย ส่วนเท่าๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการหาตำแหน่งที่ของข้อมูลในแต่ละแบบนะครับ จะมีลักษณะการหาคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ก็จะใช้นะครับ การหาโดยใช้นะครับ สาม step สาม step มีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง เอส หนึ่ง นะครับ step ที่หนึ่ง การเรียงข้อมูล จากน้อยไปมาก step ที่สองนะครับ ก็คือการหาตำแหน่ง การหาตำแหน่งเนี่ยก็แล้วแต่ แล้วแต่ ระแบบนะครับ เช่นควอไทล์นะครับ สูตรในการหาตำแหน่งควอไทล์ก็จะเป็น คิว อาร์ เท่ากับ R คูณในวงเล็บ n บวกหนึ่ง นะครับ ทั้งหมด หารด้วยสี่ นะครับ ถ้าเป็น เดไซน์นะครับ ก็จะได้ ดี อาร์ เท่ากับ R คูณในวงเล็บ n บวกหนึ่ง ส่วนด้วย สิบ แล้วก็เปอร์เซนไทล์นะครับ ก็จะได้ พี อาร์ เท่ากับ R คูณในวงเล็บ n บวกหนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ตามด้วย step ที่สามนะครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งใน step ที่สองแล้ว นะครับ step ที่สามเราก็จะได้ค่าของ ข้อมูล นะครับ ณ ตำแหน่ง ที่หานะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ สาม step ที่จะใช้ในการ หาค่าของควอไทล์ เดไซน์หรือเปอร์เซนไทล์ นะครับ ทีนี้ลักษณะของโจทย์ที่เป็นไปได้นะครับสำหรับข้อมูลนะครับ หนึ่ง โจทย์จะหาให้หาค่าของตำแหน่งณตำแหน่งนั้น นะครับ และอันที่สองก็คือโจทย์จะให้หาว่า มีกี่จำนวนที่น้อยกว่าตำแหน่งนั้น แล้วก็หรือ มีกี่จำนวน ของข้อมูลนะครับที่มากกว่า ตำแหน่งที่หานั้น นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างเลยนะครับ กำหนดข้อมูลดังนี้นะครับ มี หก แปด สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ สอง ห้า ยี่สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ จงหา หนึ่ง นะครับ คิว หนึ่ง สอง คิว สอง สาม คิว สาม นะครับ จากข้อมูลชุดนี้นะครับ ถ้าเราเช็คค่าของข้อมูลนะครับ ก็จะมี หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ มีข้อมูลทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ หาเลยนะครับ โจทย์ข้อนี้เป็นการหาควอไทล์เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ อันหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยหา คิว หนึ่ง นะครับ โดยใช้ สาม step เอส หนึ่ง นะครับ step ที่หนึ่ง เรียงข้อมูล จาก น้อย ไปมาก นะครับ งั้นเราก็เรียงเลยครับน้อยสุดคือ สองเนาะ ห้า หก แปด สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า ถ้าเรากลัวหลงนะครับอันไหนที่เรียงแล้วเราก็ติ๊กออกนะครับ สอง ห้า หกแปด สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า แล้วก็ สิบแปดเนาะ ต่อไปก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบเจ็ด โอเคนะครับ step แรกผ่านไปต่อไปก็ step ที่สองนะครับ หาค่า อ่ะโทษทีครับหาตำแหน่งนะครับหาตำแหน่ง คิว หนึ่ง นะครับจาก R คูณในวงเล็บ n บวกหนึ่งนะครับ ส่วนสี่ นะครับแล้วก็แทนค่าลงไปนะครับ ครับ ก็อยู่ที่ คิว หนึ่ง นะครับ คิว หนึ่ง เพราะงั้นได้ R เป็น หนึ่งนะครับก็ได้หนึ่งคูณในวงเล็บสิบเอ็ด บวกหนึ่ง สิบเอ็ด ก็คือค่า n นะครับเมื่อกี้เรานับแล้วมีสิบเอ็ดตัวนะครับสิบเอ็ดบวกหนึ่งทั้งหมดหารด้วยสี่นะครับ เอ็ดบวกหนึ่งได้สิบสอง สิบสองคูณ หนึ่งได้สิบสองนะครับก็ได้ สิบสองส่วนสี่นะครับหารกันออกมาได้สาม นะครับ เพราะฉะนั้น ใน step ที่สามนะครับเราก็ว่าจะได้ คิว หนึ่ง คือ คืออะไรครับคือค่าของข้อมูลณตำแหน่งที่สาม ใช่ไหมครับ เราก็มานับครับนับนับตัวที่เราเรียงแล้วนะครับใน step ที่หนึ่งนะครับ นะตำแหน่งที่สามอันนี้ตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามนะครับ งั้นตำแหน่งที่สามของเราคือหก นะครับเพราะงั้นเราก็จะได้ คิว หนึ่ง คือหก นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดู ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองเนี่ยหา คิว สอง นะครับ โดยใช้ สาม step นะครับ step ที่หนึ่งนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ เรียงข้อมูล จาก น้อยไปมาก นะครับเราก็เรียงเหมือนเดิมเลยนะครับก็ได้ สอง ห้า หก แปด สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ สเต็ปที่สองนะครับก็หาตำแหน่ง คิว สอง จาก R คูณในวงเล็บ n บวกหนึ่ง ส่วนสี่ครับแทนค่าลงไป r ของเราคือสองนะครับ ได้สิบเอ็ดบวกหนึ่ง หารด้วยสี่นะครับ ซึ่งได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ส่วนสี่นะครับหารกันออกมาได้หก นะครับ เพราะงั้นค่าของข้อมูลนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งที่หก นะครับมา เอส สาม เอส สาม ของเราก็บอกว่าจะได้ คิว สอง คือ ค่าของข้อมูลณตำแหน่งที่หกนะครับนับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าเพราะงั้นค่าของข้อมูลที่ได้คือสิบสาม นะครับเพราะงั้นจะได้ คิว สอง คือสิบสาม ครับต่อไปเรามาหาข้อที่สามเลยนะครับ ข้อสามเนี่ยหา คิว สาม นะครับแล้วก็ โดยใช้ สาม สเต็ป เหมือนเดิมเลยนะครับ เอส หนึ่ง เรียงข้อมูล จาก น้อยไปมาก ก็จะได้สอง ห้า หก แปด สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ สเต็ปที่สองนะครับ เอส สอง คือ หาตำแหน่ง คิว สาม นะครับ จาก R คูณในวงเล็บ n บวกหนึ่ง ส่วนสี่นะครับ แทนค่าลงไป r ของเราเดี๋ยวนี้คือสามนะครับ คิว สาม r คือสาม คูณกับ สิบเอ็ด บวกหนึ่ง n บวกหนึ่งนะครับ ส่วนด้วยสี่ ซึ่งเท่ากับ สามสิบหก ส่วนสี่นะครับ หารกันออกมาได้เก้า นะครับ เพราะงั้นในสเต็ป ที่สามของเรานะครับ เราก็จะได้ คิว สาม คือ คืออะไรครับ คือค่าของข้อมูล ณ ตำแหน่งที่เก้านะครับ เราก็นับไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า วงไว้นะครับ ได้ยี่สิบสอง นะครับ เพราะงั้นจะได้ คิว สาม คือ ยี่สิบสอง นะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการ หา ควอไทล์นะครับ ของข้อมูล ณ ตำแหน่งที่เขาต้องการให้หานะครับ